สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ ร้อนแหลมไม่ใช่เดินทางมา หวนอดีตนะครับ จะเข้า ข้ามเขา ไปอ่างเก็บน้ำห้วยหินดาด ก็เส้นทางนี้ ไม่ได้มานานแล้วเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสวนยางนะ ข้างหน้านี่ มันจะเป็นยังไงนี่ผมก็ ต้องไปดูกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็ เรากำลังจะ ข้าม ข้ามเนินลงเตี่ยครับ นะก็ หินก็เป็นหิน หินก้อนนะครับ พื้นจะไม่แน่นเท่าไหร่ ขรุขระ มา ขึ้นมาเกือบถึง ตรงเนินลงเตียแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นสามทางทาง ทางแยกไปอีกนะครับ ที่ที่เรามา ก็ข้างหลังนะครับ จะเห็นว่าตรงนั้นก็มี ต้นไม้ล้มขวาง เมื่อกี้ข้ามมาก็มีต้นไม้ล้มขวางอยู่ เขาตัดไปแล้วแต่ต้นนี้ยังไม่ตัดนะครับ ก็ลมค่อนข้างแรงนะ หันขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เข็นสิครับ ได้เวลาแบก เสื้อภูเขาแล้ว นี่ของกิ๊กนะครับ นี่ ต้นไม้ล้มขวางอยู่ ต้องระวังนิดนะครับ เกือบแล้ว โอ้ยไปต่อเข้าป่า ก็อย่าไปอายใครนะครับ ปั่นเสือภูเขา เรื่องเข็นเรื่องยกนี่ เป็นธรรมชาติเขา อย่ามาเข็นอย่างนี้ก็ ไม่ต้องกลัว เข็นอยู่คนเดียวไม่ต้องอายใครนะครับ <laughs> โอ้ย สุดยอดจริง บรรยากาศดีครับยุงเยอะไปนิดนึงครับ ก็ต้องคนคุ้นเคยนิดนะอาจจะหลงได้มีทางซิกแซก กลับมาหวนอดีต ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เนินเขาลงเตียแล้วนะครับก็น่าจะเป็น เนิน เป็นช่องระหว่างเขาที่สูงที่สุดที่รถวิ่งผ่านได้นะครับ ตอนนี้ก็คงโฟร์วินก็ยังยังลำบากเลยนะเพราะถนนไม่ได้ ผ่านการบูรณะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปทางฝั่งนู้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหินดาดนะครับ อากาศดีมากเลยร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ